ต้นมาเด้อจ้ามะม่วงกับปลาจ่อมน้ำพริกปลาจ่อมเด้อจ้ะแซ่บๆ เปรี้ยว <laughs> มะม่วงน้อย อีกคนนึงเขาก็กวาดขยะอยู่หน้าบ้านนะคะเขาก็อนาคตของเขาคนที่กวาดขยะอยู่หน้าบ้านนั้นเขาก็ความใฝ่ฝันของเขาเขาบอกว่าเขาอยากเป็นพนักงานกวาดถนนเขาก็เลยฝึกไว้ก่อนนะคะ นี่ท่าให้นะคะท่าให้และใจรักนะคะ ถ้ากวาดได้เลยนะคะถ้าใครเห็นเขาก็โปรดติดต่อมาที่เบอร์นะคะศูนย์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 เขาตกงานอยู่นะตอนนี้ <laughs> อันนี้เขาก็เป็นพนักงานนะคะล้างรถเขาก็ฝึกไว้ก่อนเสาร์อาทิตย์เขาจะไปรับจ็อบพิเศษ ล้างรถนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีเงินนะคะเก็บหอมรอมริบไปซื้อล้อจักรยานใหม่มาใส่รถมอเตอร์ไซค์ของเขา
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่นางรองแล้วค่ะ เอ่อ holiday ของเราก็จบทริปแล้วนะคะ holiday เที่ยวกินพัทยานะคะอ่ากลับมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะคะตั้งแต่เมื่อคืนมาถึงนางรองตอนตีสามอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้นะคะนุชอยู่ที่บ้านพี่สาวนะคะ นุชอยู่ที่บ้านพี่สาว นุชอะยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะทุกคนเออ ก็จะเวลากลับมาเมืองไทยกลับมาบ้านพี่สาวบ้านนี่บ้านนั่นอะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่านุชยังไม่ได้ จะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยเนาะถ้าจะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยเราก็จะซื้อบ้านหรือว่าจะทำบ้าน เหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เรายังยังไม่ได้ย้ายกลับมากับ plan ว่าจะย้ายกลับมาสักอีกสี่ห้าปีนะคะทุกคนก็คอยดูก่อนนะคะรอให้สาวออนเขาเรียนจบอะไร นั่นนี่ก่อนก็ค่อยมาดูกันตอนนี้นะคะเอ้าหมา หมามายืนมอง หมาแอบมองฉัน มองอะไรคะ Good morning ไม่เคยเห็นนานแล้วสิ ฮะไม่เคยเห็นนานแล้วสิ หมายืนมอง <laughs> ยืนมองหนาจ้องหนา ตอนนี้นะคะนุกกำลังจะออกไปหาซื้อกาแฟ นะคะแล้วก็ออกไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างเอาของกินน่ะ
ลักกี้ลักกี้ลักกี้ไปไหนมา ฮะไปไหนมา เดี๋ยวจะไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมาให้กินแล้วรออยู่นี่นะ ไปละ หมาหลานค่ะลักกี้หมาหลานนะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อข้าวเหนียวซื้อไก่ย่างมาให้แม่แล้วก็จะซื้อมาให้หมาด้วย นี่นะคะก็จะเป็นแถวหมู่บ้านที่อยู่เนาะ มีความพยายามถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดู มือหนึ่งนะครับมอไซค์มือหนึ่งแต่ว่านุชขับอยู่ใน แถวหมู่บ้านนะคะมันไม่ได้ มันไม่ได้มันไม่ได้มีรถเยอะนะคะมันเป็นถนนแถวหมู่บ้านแล้วก็ขับได้มือหนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆไปเอานะคะ ให้ทุกคนได้ดูวิวด้วยนะคะสำหรับใครที่คิดถึง บ้านนอกเนาะถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างแดนนะคิดถึงบ้านนะคะก็ได้ดูวิวดูทุ่งนา บรรยากาศบ้านนาบ้านเรา แล้วก็ให้เจอรี่ได้ดูนะแฟนของนุชนี่แหละเขาชอบดูนะคะเขาคิดถึงเมืองไทยเขาอยากมาเมืองไทยมาก เราอยู่ที่ตลาดนางรองนะคะตลาดสายามานางรองนะผลไม้เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวนุชจะกลับมาซื้อผลไม้ ทุเรียนตรงนี้ก็มีนะคะเดี๋ยวจะกลับมาดูทุเรียนนะคะ ตอนนี้แม่ไปละแม่ไปหาดูกาแฟก็ไก่ย่าง ให้หมา Let's go แม่เอากาแฟอะไรอะ กาแฟโบราณ กาแฟดกาแฟกาแฟโบราณหนึ่งแก้วแล้วก็ อ่าเอาเนกเนกกาแฟหนึ่งค่ะ แล้วก็เนกกาแฟหนึ่งค่ะ ไม่หวานไม่หวานมากด้วยจ้ะ
อ่า
กาแฟโบราณนมเย็นชาเขียวชาเย็นชานมเผือกเอ้ยชานมเผือกกันไหนกินเนาะแม่เคยลองยัง
อืม
สีม่วงม่วง ไม่ได้กินนมเย็นนานแล้วเลย
อืม
อุ้ยทำไมถุงใหญ่แท้ ถุงใหญ่น่ากินดีเนาะ แม่ใส่เป็นถุงหรือเป็นแก้วเป็นแก้วนะกินเลย ถุงกี่บาทจ้ะนี่ใหญ่จน อ๋อใหญ่มาก นี่นะคะตลาด เดี๋ยวจะไปซื้อไก่ย่างกับข้าวเหนียว ใส่แก้วค่ะเดี๋ยวหนูกินเลยค่ะ อ๋อใส่ถุงก็กินได้เลย แก้วก็ได้ถุงก็ได้ <laughs> ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็กำลังรอกาแฟอยู่นะ เดี๋ยวรอกาแฟกินกาแฟก่อนตอนเช้ามาต้องกินกาแฟค่ะไม่ได้กินกาแฟแล้วง่วงนอน นี่ การชงกาแฟโบราณนะคะของเรา แม่ชอบกินกาแฟโบราณ บรรยากาศตลาด กาแฟโบราณกับเนสกาแฟ ถุงละสามสิบบาทเลยทุกคนถุงยังใหญ่เลย พอใส่ถุงปุ๊บเขาก็เอา หลอดนะเจาะลงไปเลยชุบ มันก็ไม่แตกแล้วก็ใส่กระดาษข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง เลิศสแมนแตน น่ารักมากมายนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาซื้อไก่ย่างกับข้าวเหนียว
อันไหนเลือกเลยดูดน้ำมีแรงก่อน
<laughs> มีปีกไก่ไหมจ๊ะ
ปีกนี่
ชอบกินปีก ไม้ละกี่บาทจ๊ะนี่
สี่สิบบาท
ไม้ละสี่สิบเนาะ แม่ไม่เอาสะโพกหรือเอาปีก เอาสะโพกอันหนึ่งนี่ เอาแบบไหน
นี่หมูหมูยา
เฮ้ยหนูไม่อยากดอกไม่อยากไม่ก็ซื้ออ่ะ
ไอ้สองสหายนี่สอบถึง
ควัน อันนี้เขากำลังย่างอยู่นะคะ
เอายี่สิบใช่ไหม
ไก่ย่างไก่ย่าง
ยี่มานี่ไปลักกี้
เอาไปปะ เอาที่มันไม่มีกระดูกน่ะ
อืม
มันจะได้ไปแกะให้มันได้
ไปเนื้อเลย กูจะได้ไปซับให้มัน
อืม
ของชมพู่ได้
เอาข้าวเหนียวด้วยจ้ะสัก สี่สิบบาท
เอายังของเธอ
เอาแล้ว
ให้มันตอนเย็นเลยว่ะเผื่อมันตอนเย็นลักกี้
เอาไปวะ
นั่งเอาอีกอันหนึ่ง อู้แดดวันนี้ แดดแรงมากทุกคน อุตส่าห์ว่าจะมากินขนมจีนเขาไม่มาขายวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินพาพายายแดงไปซื้อหมาก พาคุณแม่แดงไปซื้อหมากเราจะกลับมาซื้อลำไยเอาลำไยโลหนึ่งจ้ะ ลูกใหญ่มากลูกลำไย อันนี้อะไรนะ อ๋ออินทอ๋ออินทผลัม หนูคิดว่าหมากเลย
เคยกินยัง
<laughs> เฮ้ยเคยลองเคยลองแต่แบบไอ้นี่ไงเคยลองแต่แบบที่ว่าเขาไอ้นี่นะ ที่เขาทำเป็นแบบเชื่อมแล้วนะเนาะอืม อุ้ย ผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน ตรงนู้นก็เป็นโซนขายผักเด้อ ไป พาแม่ไปซื้อหมากก่อน ลำไยพวงอย่างใหญ่เนาะ เขาจะว่าเอ๊ะทำไมมันนี่จะแดงเงียบใช่ปะ <laughs> พาเจ๊แดงมาซื้อหมากก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปดูดีว่าหอยแครงมันโลละกี่บาท นี่นะคะโอ้ยน่ากินไหมข้าวเม่าทอดเด้ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเผือกอะไรไม่รู้
ไอขนม ทาโกค่ะ
<laughs> ขนมขาหมูเนาะเออที่เขากินกับน้ำจิ้มหวานๆใช่ไหม หรือว่า ขนม น่ากินมากทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป ไปเตอะ
ก็แซ่บอีก
อุ้ยพักลืมผัวจ้าทุกคนจ๋า สดๆเลยเด้อนี่นะดู
เก็บมาใหม่ๆเลย
เดี๋ยวจะให้ดูผักหวานเองโอ้ยผักเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ข่าสด
ขิง
เออขิงเออมีห่อสตอด้วยนี่นี่
จ้าสตอใต้เดี๋ยวแค่นั้นแหละ
แม่มีพริกไหมล่ะกระบานอ่ะ
นี่ เอาเลย
หนูจะเอาไปจิ้มปลาร้าเอาที่เอาพริกถุงหนึ่ง
อุ้ยของมันเลยแล้วนี่
จิ้มปลาร้าซับ
เอาสีไหนจ๊ะ
เอาสิ
ก็มีได้ไปจอม
สีนั่นแหละเพชร
อันนี้เพชรจับ
เอาใส่ไปยาย
เอ้ยนี่นะปลาจ่อมก็มีนี่ปลาจ่อม ถุงกี่บาทปลาจ่อมจ๊ะถุงหน่อย สิบบาทนี่ เอาปลาจ่อมให้หนูถุงหนึ่งแม่ จะไปกินกับพริกสด
ข้าวหลามน่ะ ข้าวหลามน่ะอร่อยนะข้าวหลามมันมันดีจ้ะ อ้าวจริงๆข้าวหลามกินได้เร็วไม่ไม่ง่าย
ซื้อ ดู ดูดูเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดตอนนี้นะ
ใช่
ใส่กระถุงเองนี่แหละใส่ถุงพักนะไม่ต้องรวมดอกมันหลายหลาย
ไหนมันน้อยไงมันจะใส่ยังไงแล้ว
ถุงเยอะแยะ ไม่ใช่ดอกมันจะได้ไม่เปลืองถุงพลาสติก
โอ้ยหิวไปตกปั๊บ
มันจะได้ไม่ไม่เปลืองถุงพลาสติกไหม เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อใหม่นะคะเดี๋ยววันหลังมาใหม่ ทุกคนดูค่ะ ไปตลาดนัดเอ้ยว่าตลาดนัดไปตลาดสระหญ้าม้ามานะคะตลาดนางรองไปแป๊บหนึ่ง นี่ที่นุชไปเจอใบอะไรนะ พักพักลืมผัวที่อ้อนเขาบ่นอยากกินตั้งแต่อยู่สวีเดนนุชมองไม่เห็นไกลๆอุ้ยพักลืมผัวเด้ก็เลยซื้อมาสองกำ กินกับปลาจ่อมกินกับน้ำพริกลำไยนะคะ ลำไยนะคะโลละสี่สิบบาทลูกอย่างใหญ่เลยเนาะที่นุชซื้อมาน่ะดูว่า ลูกใหญ่มากนุชชอบกินลำไย ดูลูกอย่างใหญ่นี่ค่ะ หนึ่งโล แล้วก็มะม่วงนะคะมะม่วงสามสิบบาท ถ้าคนบ้านเองก็จะว่าแพงนะว่าทำไมนิดเดียวสามสิบบาทแต่สำหรับนุชนุชก็ซื้อมาเลยนุชไม่อยากรีรอลีลานะคะเพราะว่าอยู่สวีเดนมันหากินยาก มันเป็นมะม่วงสดที่ป้าแกเก็บมาจากต้นบ้านแกนะ มะม่วงสามฤดูแกเอา มันจะกรอบๆเปรี้ยวๆมากๆเลยเอามาตำใส่หอมแดงยำใส่ปลาร้าใส่ปลาจ่อมก็อร่อยนี่ กระท้อนนะคะ ได้กระท้อนมาสองลูกลูกใหญ่ๆกระท้อนเปรี้ยวนะนุชอยากกินกระท้อนเปรี้ยว เขาขายโลละสี่สิบบาท ข้าวเหนียวนะคะลอดช่อง ลอดช่องลอดช่องเอามาแช่ตู้เย็นไว้กินเวลามันร้อนๆอยากกินลอดช่องเย็นๆ ปลาดุกสองตัวนะคะนุชไปอีกร้านหนึ่ง ไปซื้อปลาดุกสองตัวมันสดดูมันดูสดดีแล้วก็ <laughs> โอ้โหดูไก่ย่าง มีหลายไม้มากเพราะว่าซื้อมาให้หมาที่บ้านด้วยนะคะจะมาผสมข้าวให้หมากินหมาบ้านนี่กินแต่ไก่ย่าง กินไก่ย่างปลาย่างนะคะอาหารเม็ดเขาไม่กินนะเนาะแม่เนาะ เขาไม่ชอบกินอาหารเม็ดหมาบ้านหมาบ้านเอ่อ หมาของจิมมี่ค่ะอันนี้ก็เป็นเอ่อข้าวเม่าข้าวเม่าทอดนะคะทุกคนใครไม่เคยได้กินเบิ่งลองเด้อเขาจะเป็นข้าวเม่าเขียวข้าวใหม่นะหอมอร่อยมากเลยแล้วนี่เขาเอามาทอด ก้อนละห้าบาทเองถูกจน แล้วก็จะเป็นปลาจอม นะคะกับปลาจอมกับพริกเดี๋ยวนุชจะให้ดูเนี่ยนุชชอบกินมากเลยพริกนี่ พริกนี่อยู่สวีเดนอย่างแพงเนี่ยสวีเดนแพงมากนะคะถ้าเป็นสวีเดนน่าจะได้ประมาณนี้นิดหนึ่งคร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 ึ่งของอันนี้นิดหนึ่งนะคะประมาณสามสิบเก้าโคนนะเนี่ยพริกอันเนี้ยเพชรเอามากินกับปลาจอมอร่อยเนี่ยปลาจอมเขาขายถุงละสิบบาทเองทุกคนตลาด พอแต่กลิ่นหอมจนหืมกลิ่นหอมมากเลยหนูจะเอาปลาจ่อมนะคะมันละลายน้ำพริกกินกับมะม่วงค่ะทุกคน แล้วก็จะมาจิ้มกินกับพริกสดกินกับไก่ย่างข้าวเหนียว เนาะกาแฟสองถุงที่ทุกคนเห็นแหละของแม่ถุงหนึ่งของนุชถุงหนึ่งแล้วก็หมากพลูของ เอ่อนางแบบนะคะ นางแบบเจ๊แดงเนี่ยค่ะทุกคนเยอะแยะมากมายเลย อยากกินตอนไหนก็ออกไปตลาดโอ้ยสบายจนชีวิตอยู่เมืองไทยถ้ามีเงินนะสบายหมดค่ะ อยู่เมืองไทยมันหากินง่ายเนาะ มันมาเด้อจ้ามะม่วงกับปลาจ่อมน้ำพริกปลาจ่อมเด้อจ้ะแซ่บๆอืมดู น้ำพริกปลาจ่อมแซ่บๆค่ะมะม่วงเปรี้ยวเปรี้ยวอีหลีมะม่วงเนี่ย มาค่ะ ทำให้คนน้ำตาแตก เอาเหมือนอีนั่นอะ
อะไร
ทุกคนมา เปรี้ยวคัก อืม ประจำซื้อมามาชาสิบบาท อืม เปรี้ยว <laughs> อืม มะม่วงน้อย เปรี้ยวแต่อร่อยอยู่ ใครอยากกินอ่ะเปรี้ยวๆน่ะ หายากเลยนี่ ประจำบุรีรัมย์ มาจ้าจ้า มากินส้มน้ำกันเขาวะ น้ำแม่เนาะ
อืม
คุณแม่แดงอยู่ข้างหลังกล้อง วันนี้ ไปได้มะม่วงมาจากตลาด ลูกน้องมะม่วงลูกน้อย
คุณแม่แดงเหนื่อยมาก
คนขายเขาบอกว่ามะม่วงสามฤดู มะม่วงสามฤดู มะม่วงบ้านเอง
สามลูก มะม่วงสามลูกมันไม่เปรี้ยวงี้
อืม
มันจะกรอบอร่อยเปรี้ยวนิดๆอันนี้ไม่ใช่
อันนี้ มะม่วงน้อยแหละ เฮ้อ
แกโดนเดาเฉยๆแกจะขายของได้
ดูสิหนาคนเด้อ
ขายตัวนี้ นี่ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
พอแล้วโอ้ตอนนี้เด็กๆเขาก็ขยันกันมากเลยนะคะอีกคนนึงเขาก็ล้างรถมอเตอร์ไซค์อีกคนนึงเขาก็จะไปถูส้วมเอ้ยไม่ใช่ เขาก็จะไปถูบ้านนะคะอีกคนนึงเขาก็กวาดขยะอยู่หน้าบ้านนะคะเขาก็อนาคตของเขาคนที่กวาดขยะอยู่หน้าบ้านนั้นเขาก็ความใฝ่ฝันของเขาเขาบอกว่าเขาอยากเป็นพนักงานกวาดถนนเขาก็เลยฝึกไว้ก่อนนะคะ นี่ท่าให้นะคะท่าให้และใจรักนะคะ ท่ากวาดได้เลยนะคะถ้าใครเห็นเขาก็โปรดติดต่อมาที่เบอร์นะคะศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์เขาตกงานอยู่นะตอนนี้ <laughs> กวาดไปเดี๋ยวให้เงินห้าบาทไปกินข้าว ไหน ต่างเออสะอาดมากเลยนี่กวาดขยะด้วยเห็นไหมเนี่ยขยะ เนี่ยเป็นพนักงานน่ะต้องตากว้างๆสายตากว้างๆเห็นขยงขยะเนี่ยต้องกวาดรู้หรือเปล่าฮะ ไปตัดผมทรงใหม่ได้แล้ว
มีแป๊บตัดอยู่วันนี้
ไปเล้งไปตัดมาไม่รอเนาะ อันนี้เขาก็เป็นพนักงานนะคะล้างรถเขาก็ฝึกไว้ก่อนเสาร์อาทิตย์เขาจะไปรับจ็อบพิเศษ ล้างรถนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีเงินนะคะเก็บหอมรอมริบไปซื้อล้อจักรยานใหม่มาใส่รถมอเตอร์ไซค์ของเขา เพราะว่ารถของเขานะคะเมื่อก่อนแม่เขาออกมาให้นะคะมันสวยอยู่นะคะแล้วทีนี้นะคะเขาคิด
ตอนนี้สวยกว่า
เขาคิดว่ามันไม่สวยนะคะสำหรับเขาก็คือเขาเอาล้อรถมอเตอร์ไซค์ออกแล้วเขาก็เอาล้อจักรยานมาใส่แทนนะคะ เหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือล้อจักรยานน้อยๆนะคะแล้วเวลาขับไปไหนมันก็แทบจะไม่รอดเลยเสียงของรถคันนี้มันก็จะร้องอืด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  แล้วก็โหลดต่ำมากหินก้อนกรวดแค่เม็ดแค่นี้นะคะก็ขับไม่ได้นะคะเพราะว่า
มั่วแล้วมั่วแล้ว
มันติดที่ท่อติดเพราะมันต่ำเหลือเกินไม่สามารถนั่งได้สังเกตจากเบาะของเขาที่เขาปาดมาบางมากเหมือนเขียงเอาไว้สับหมู เวลานั่งกันสามคนไหลลงมาข้างหน้าหมดเลยเขาทำอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่อยากให้ใครขับรถของเขานะคะก็จะมีเขาคนเดียวที่ขับและนั่งได้นะคะคันนี้จะพิเศษเฉพาะเทพพิทักษ์เท่านั้น <laughs> ไปเก่งมากลูกหลานทำความสะอาดเดี๋ยวจะไปเอาข้าวมาใส่เกลือให้กินกันวันนี้จากที่เราไปเที่ยวพัทยามาแล้วนะคะมันก็หมดงบไปเยอะเขาก็ต้องมาทำงานใช้หนี้นะคะ ทำงานใช้หนี้กันไปรู้หรือเปล่าทำงานทำบ้านให้สะอาดสะอาดนะวันนี้อากาศร้อนลักกี้อาบน้ำ
มันซื้อบื้อมันหน้าตามันแบบ
ไม่เอามาทูตรงค้างมันไม่ถึงนี่
ไม่จิ้มจ้ามันลงเลยทำไมมันถึงลงอะไรล่ะ
อ่ะอุ้มมันลงไอ้ตาอุ้มมันลง
กระตามอุ้มมันนี่
เออไอตาอุ้มมันลงใส่กะละมัง
มึงอุ้มมันก็อยู่เลยนะ
เออ
ผมมันใส่เลย
แต่มันมันไม่เป็นแบบนี้
มานะ
ไม่ไม่ไม่เคยลงดอกเพราะมันถ่วง
มันชอบอะลักกี้ร้อนใช่ไหมลักกี้ชอบเลย
เออลักกี้ชอบมันร้อนอากาศร้อน
กี้ชอบไหมร้อน ร้อนนี่
ดู
ร้อนนี่
ฟิน
กี้ร้อน
ฟินมากค่ะ
กี้ร้อนเลย
ทูอกทูอกนี่
ฟินมาก ลักกี้ฟินมาก ลักกี้ฟินมากได้อาบน้ำหอมๆทีนี้
กี้ไปเล่นไหนมา
เขามีความสุขก็ได้อาบน้ำแล้วคุณดูทีนี้ก็เข้าบ้านสบายสบายแหละ
เรียนตรงไหนมาให้เลยเข้าไปเลย
ถูๆเยอะๆอันนี้มัวแต่คุยกับหมาเองรีบอาบน้ำให้หมาเร็วๆแม่จิมร้อน
ขามาข้างหลังเลย
ตรงท้องมันดาถูตรงท้องมันดาเลยกี้
อาบให้หอมๆเลยนะ
อืม นานๆจะได้อาบน้ำทีอาบจับจับอาบน้ำยากแต่พอเวลาลงปุ๊บอยู่นิ่งเฉยไม่ไปไหนเลยเห็นไหม
บอกแล้วไม่มีใครเชื่อจิมี่
นี่
จีบอกแล้วเวลามัน
อยู่นิ่งเฉยไม่ไปไหนเลยชอบอาบน้ำ
ก่อนก่อนมันจะลงนะมันลงยากแต่เวลามันได้เวลามันโดนหน้ามันยืนนิ่งเลย
ก่อนจะลงนะลงยาก เออนู้นพากัน
มันก็รอดแหละแต่ตอนมันยังไม่อาบมันไม่รู้
ลากหมาออกมาจากห้องทุกคน
อย่าอย่าให้มันโดนตามัน
อย่าให้มันโดนตาอย่าให้โดนแผลนะจิมี่นะแสบนะสบู่อะ ฮะ หนูชายอยู่เฉยๆแล้วนะอาบน้ำให้หนูดีๆอย่าให้หนูเจ็บปวด โอเค ถูไปนะคะเราก็อาบน้ำให้ลักกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วลักกี้เขาก็มานอนตากพัดลมนะคะทุกคนนี่เป่าขนให้มันให้ขนมันแห้ง นั่น คนนั่นเขาก็ <laughs> กางเกงขาดตูด <laughs> จิมมี่กางเกงขาดตูด <laughs> สบายไหมล่ะอาบน้ำเสร็จแล้วตัวหอมแล้วไม่เหม็นแล้ว ไปลงโคลนอีกแหละนี่ก็ชอบตื่นเช้ามาปุ๊บไปลงโคลนตรงไหนมาดอกเปื่อนดำปีนะมันลักกี้เอ้ย ตัวหอมแล้วทีนี้สบาย เออสบายสดชื่นสะอาดอะ